แจ๋เคยคิดว่าข้าวต้มคงจะเป็นอาหารของคนจีนเท่านั้นค่ะ แจ๋ก็กินมาตั้งแต่เล็ก แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องอาหารเช้าและประวัติของอาหารเช้ากลับพบว่าธัญพืชต้มหรือข้าวต้มเนี่ยนะคะมีเป็นอาหารที่สากลมากแล้วกินกันทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้เรามาดูความแตกต่างของข้าวต้มหรือว่าธัญพืชต้มที่หลายๆคนทั่วโลกทานกันนะคะ ลดพุงลดปวดหลังกับโค้ชแจ๋อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องข้าวต้มค่ะ หรือจะพูดให้กว้างไปกว่านั้นก็คือธัญพืชต้มนั่นเองนะคะคำที่อธิบายองค์รวมได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นคำว่า porridge ค่ะนะคะ แล้วก็แบ่งออกมาได้เป็น oatmeal congee หรือว่าโจ๊กนะคะ หรือว่าซุปถั่วแบบดาน หรือว่า cornmeal หรือจนกระทั่งถึง grits ค่ะ เพราะแน่นอนที่สุดค่ะ รวมไปถึงข้าวต้มที่ประเทศไทยเราทานอยู่ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นอาหารที่สากลมาก อาจจะมีชื่อที่แตกต่างกัน แต่หลักๆแล้วก็คือเป็นธัญพืชหรือเป็นข้าวนะคะ ที่เอามาต้มกับน้ำนั่นเอง แล้วปรุงให้สุกนะคะ แล้วก็ใส่รสชาติที่แตกต่างกันตามวัฒนธรรม แล้วก็ความชอบของแต่ละประเทศค่ะ ชาวโรมันนะคะ กินข้าวต้มวีดแบบข้นๆ เรียกว่า plus รวมไปจนถึง plus fabisia นะคะ ซึ่งหมายถึงข้าวต้มวีดต้มข้นๆ ใส่เบคอนค่ะโดยอาหารจานนี้ถือเป็นอาหารถวายเทพีคาน่า ซึ่งเป็นเทพีแห่งชีวิตและสุขภาพ มันแปลว่าคนโรมันเนี่ยสมัยนั้นคิดว่าเบคอนทำให้สุขภาพดีนะคะ แต่สำหรับชาวกรีก กินริคอตต้ามาตั้งแต่โบราณ เพราะฉะนั้นเขาจะผสมธัญพืชต้มคล้ายๆกับพลัสของชาวโรมันเนี่ย แต่ไม่ใช้ข้าววีตค่ะ เขาใช้ข้าวบาเล่แทน แล้วปรุงรสด้วยชีสริคอตต้าเพื่อเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกและที่เด็ดไปกว่านั้นคือไม่ต้มกับน้ำค่ะ แต่ต้มกับไวน์ ชาวกรีกเรียกมันว่าไคคีออนค่ะ ธัญพืชต้มใส่น้ำร้อนนะคะ เป็นสิ่งที่ชาวตะวันตกคุ้นเคยมาเป็นพันๆปี แต่ไม่ใช่วีตหรือบาเล่ค่ะ แต่เป็นข้าวโอ๊ตนั่นเอง ข้าวโอ๊ตแบบอเมริกาก็จะไม่ใช้วิธีสับค่ะ แต่ใช้วิธีบดนะคะ การบดทำให้ข้าวโอ๊ตออกมาละเอียดเป็นผง เราก็เลยเรียกว่า oatmeal ซึ่งก็จะเหมือน oatmeal ในปัจจุบันที่เรายังเห็นอยู่นะคะ ซึ่งถือเป็นอาหารสุขภาพอย่างหนึ่งที่คนชาวอเมริกันเนี่ยทานในตอนเช้า และข้ามมาทางเอเชียนะคะ เราก็ต้องพูดถึงประเทศจีนค่ะ ทุกคนก็คงนึกถึงโจ๊ก เพราะโจ๊กคืออาหารเช้าของโลกตะวันออกอย่างแท้จริง เราพบโจ๊กในแทบทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเลยค่ะ ถ้าถามว่าประวัติเป็นมายังไงมันไม่มีหลักฐานแน่นอน บางคนบอกว่าโจ๊กมีกำเนิดในประเทศจีนตั้งแต่ราว 4,000 ถึงเกือบ 5,000 ปีมาแล้ว จากประเพณีโบราณนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการล่าสัตว์เพื่อบูชาบรรพบุรุษ ส่วนตำนานแบบมหายานก็บอกว่าโจ๊กนั้นสัมพันธ์กับข้าวยาคู ซึ่งมีลักษณะเป็นธัญพืชต้มเหมือนกัน บางตำราบอกว่าโจ๊กคือเกิด โจ๊กเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคพระเจ้าหวงตี่ ซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์แรกของประเทศจีน ที่คิดทำเมนูนี้ แต่มีพื้นฐานหลักการก็คือในสมัยราชวงศ์ชิงค่ะ ยุคของพระเจ้าหย่งเจิ้น มีการแจกจ่ายโจ๊กให้แก่ราษฎร เพราะเกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ โจ๊กฟังดูเหมือนเป็นอาหารที่ปรุงง่ายนะคะ คือใช้แค่ปลายข้าวมาต้มเคี่ยวนานๆให้เปื่อย แต่จริงๆแล้วโจ๊กที่ดีต้องมีสัดส่วนของน้ำและข้าวที่พอดีกัน ในจีนโบราณนั้นเชื่อกันว่าโจ๊กที่ดีต้องสามารถเอาตะเกียบปักลงไปแล้วตะเกียบไม่ล้มค่ะ คือมีความข้นพอสมควร แต่ข้นมากเกินไปก็ไม่ใช่โจ๊กที่ดีอีกเช่นกัน ในจีนชั้นสูงนั้นโจ๊กต้องใช้ส่วนผสมจากวัตถุดิบที่ดีที่สุด เช่น ข้าวก็ต้องคุณภาพดี แต่ที่เน้นมากๆอีกอย่างหนึ่งคือน้ำค่ะ เช่น ใช้น้ำฝนแรกของต้นฤดูใบไม้ผลิ หรือใช้น้ำจากหิมะในกลางฤดูหนาวเป็นต้น เพราะโจ๊กเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีส่วนผสมเยอะ เป็นส่วนผสมที่ง่ายจึงต้องเน้นวัตถุดิบที่ดีค่ะ จะเห็นได้ว่าข้าวต้มหรือธัญพืชต้มนั้นหลากหลายซับซ้อนมาก แต่โดยพื้นฐานแล้วคล้ายๆกันค่ะ ก็คือใช้ธัญพืชแบบต่างๆมาปรุงด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการต้ม จากนั้นก็ปรุงรสต่างๆกันไป ทำให้อาหารประเภท porridge คืออาหารที่สากลที่สุด กินกันทุกหนทุกแห่งในโลกหล้า ดังนั้นแจ๋ว่าเช้านี้หลายๆคนอาจกำลังต้มโจ๊ก ต้มข้าวต้ม หรือว่าธัญพืชอะไรสักอย่างทานอยู่ใช่ไหมคะ ก็ขอให้เช้านี้คุณได้ทานอาหารที่ครบถ้วน 5 หมู่นะคะ มีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันจำเป็น วิตามินและเกลือแร่ด้วยนะคะ และพรุ่งนี้เรามาดูว่าห้องอาหารเช้าตามโรงแรมต่างๆ มีผลกับอาหารเช้าหรือเปล่า